กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระราช พัฒนวชรบัณฑิตรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระวชิรรัตนาภรณ์เลขานุการ เจ้าคณะภาค 9 เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงครับผมกับผมนายนฤพลเมืองจันทร์นักวิชาการศาสนาชำนาญการวันนี้มาทำหน้าที่แทนท่านว่าที่ร้อยตรี จุลสันต์ ธันนินอาจผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นซึ่งวันนี้ท่านมีภารกิจในการประชุมพระสังฆาธิการระดับภาค 9 ธรรมยุทธ์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ท่านก็เลยได้มอบหมายให้กับผมมานำเรียนให้กับพระเดชพระคุณทุกรูปได้ทราบถึงว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นเองนั้นมีหน้าที่ในการสนองงานคณะสงฆ์อย่างไรในปัจจุบันนะครับซึ่งก่อนอื่นนะครับกับผมขออนุญาตนำเรียนแบบนี้นะครับว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นเองสังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้สังกัดกระทรวงทบวงกรมนะครับแต่มีหน่วยงานที่เทียบเท่ากับกรมขึ้นตรงต่อท่านนายกรัฐมนตรีเลยนะครับณปัจจุบันนี้ก็มีท่านรัฐมนตรีประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีเป็นผู้กำกับและดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับซึ่งบางรูปอาจจะเข้าใจว่าสำนักงานพระพุทธศาสนากับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเป็นหน่วยงานเดียวกันซึ่งอันนี้ขอกราบเรียนให้พระเดชพระคุณทุกท่านได้รับทราบไว้ตรงนี้นะครับว่าสำนักงานพระพุทธศาสนามีหน้าที่สนองงานคณะสงฆ์โดยตรงส่วนสำนักงานวัฒนธรรมท่านจะดูแลในส่วนของกรมการศาสนาซึ่งจะประกอบไปด้วยศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามและศาสนาอื่นๆเป็นต้นนี้ครับอันนี้ขออนุญาต กราบเรียนให้พระเดชพระคุณได้รับทราบทุกรูปนะครับสำหรับ ภารกิจหรือหน้าที่ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นเองนะครับมีภารกิจเกี่ยวกับการดำเนินงานสนองงานคณะสงฆ์อีกส่วนหนึ่งในฐานะที่เป็นข้าราชการพลเรือนสำนักงานก็ปฏิบัติหน้าที่สนองงานภาครัฐโดยปัจจุบันนะครับสำนักงานจังหวัดขอนแก่นเองนี้สำนักงานพระพุทธขอนแก่นตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาคก็จะขึ้นตรงต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นโดยท่านผู้ว่าก็จะมอบให้สำนักงาน มอบให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นดูแลสำนักพุทธอีกหนึ่ง ขั้นนะครับผม ซึ่งการสนองงานนี้นะครับคณะ สำนักงานพุทธมีหน้าที่สนองงานในการทำนุบำรุงส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาให้การอุปถัมภ์คุ้มครองและส่งเสริมพัฒนางานพระพุทธศาสนาดูแลจัดการศาสนสมบัติซึ่งงานนี้ก็จะไปสอดคล้องกับภารกิจที่พระเดชพระคุณท่านได้ดำเนินการอยู่แล้วใน6ด้านบวก1นะครับก็คือด้านการปกครองด้านการศึกษาด้านการศึกษาสงเคราะห์ด้านการสาธารณะ สงเคราะห์ด้านสาธารณูปการ ด้านการเผยแผ่และด้านพุทธมณฑลนะครับ ในส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นเองณปัจจุบันนะครับ พระเดชพระคุณครับ งานของเราแบ่งอยู่เป็น2กลุ่มงาน ก็คือกลุ่มงานที่1คือกลุ่มงานอำนวยการและกิจการคณะสงฆ์งานนี้มีหน้าที่อะไร อย่างเช่น งานการเงินและบัญชี งานนี้จะดูแลเรื่องนิตยภัตซึ่งจะดูแลพระเดชพระคุณในการโอนค่านิตยภัตให้ทุกเดือนนะครับ ซึ่งตัวนี้พระเดชพระคุณก็จะได้ส่งคำขอเงินงบประมาณ ปีงบประมาณมาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ อันนี้คืองานที่สำนักงานพระพุทธศาสนาสนองงานพระเดชพระคุณนะครับ งานต่อมาในงานกลุ่มอำนวยการก็จะมีงานธุรการ ซึ่งเป็นงานรับเอกสารหนังสือทั่วไปนะครับ งานที่3ก็คืองานแผนงานโครงการ และงาน สนองงานภาครัฐโดยผมนฤพลเมืองจันทร์เป็นผู้รับผิดชอบ ในตัวนี้ก็จะดูแลในส่วนโครงการที่เกี่ยวกับพระเดชพระคุณเพื่อเสนอของงบประมาณไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ มีโครงการอะไรที่พระเดชพระคุณอยากให้ทางสำนักงานเสนอโครงการเพื่อขอใช้งบประมาณโดยใช้งบจังหวัดสามารถขอมาที่ผมได้หรือเพื่อบูรณาการร่วมกันได้นะครับ อันนี้คืองานที่3นะครับ ส่วนกลุ่มงานที่2นะครับ กลุ่มงานส่งเสริมและกิจการพิเศษ ซึ่งงานนี้จะเกี่ยวข้องกับพระเดชพระคุณทุกรูปนะครับ อย่างเช่น 1 งานศาสนสมบัติ งานการศึกษานะครับ งานศาสนสมบัติก็จะประกอบไปด้วย 1 การขอสร้าง ขอตั้ง ขอยุบ ขอรวมวัด การขอพระราชทานวิสุงคามสีมาเป็นต้นนะครับ งานวัดร้างก็จะประกอบไปด้วยการขอ การยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดที่มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกงานก็คืองานที่ท่านผอ.ก็ปัจจุบันท่านกำลังดำเนินการอยู่ก็คือการขอออกโฉนดที่ดินวัด เพื่อให้วัดเป็นวัดที่มีสิทธิ์ มีเอกสารสิทธิ์เพื่อดำเนินการในส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามกฎหมายและข้อระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับ และงานการศึกษาก็จะประกอบไปด้วย งานศึกษาแผนกธรรมบาลี การศึกษาแผนกธรรมพระปริยัติแผนกธรรมสามัญศึกษา ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ เราก็มีโรงเรียนอยู่ประมาณ 23 โรงนะครับในการดำเนินงานนะครับ ต่อมานะครับพระเดชพระคุณในอำนาจหน้าที่ของเรานะครับ ซึ่งเป็นตามกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพุทธศักราช 2557 ให้อำนาจหน้าที่สำนักพุทธไว้อยู่ประมาณ 9 ข้อนะครับ ก็คือ 1. ศึกษาวิเคราะห์และรายงานข้อมูลสารสนเทศด้านพระพุทธศาสนาเพื่อกำหนดนโยบายในระดับจังหวัดรวมทั้งเสนอแนวทางแก้ไข ซึ่งส่วนนี้นะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาเองก็จะได้ขอความเมตตาเจ้า คณะพระสังฆาธิการพระอาจารย์เลขาในการเก็บรวบรวมข้อมูลเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปในเขตปกครอง ซึ่งสืบเนื่องจากท่านเจ้าคุณเลขานุการเจ้าคณะภาค 9 ท่านได้กราบเรียนพระเดชพระคุณไปแล้วเบื้องต้นว่า ประวัติพระเดชพระคุณนั้นมีส่วนสำคัญยิ่งนะครับณปัจจุบันนี้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ กำหนดให้มีระบบการจัดเก็บข้อมูลพระเดชพระคุณนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการขอเลื่อนขอตั้งสมณศักดิ์ของพระเดชพระคุณเองนะครับส่วนตัวนี้นะครับหากพระอาจารย์เลขานุการหรือสำนักงานจังหวัดขอนแก่นเองได้ขอความเมตตาให้พระเดชพระคุณส่งประวัติมาที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอความเมตตาพระเดชพระคุณเลยนะครับว่าขอให้จัดทำประวัติ ให้เป็นปัจจุบันและก็มีความถูกต้องมากที่สุดนะครับเพราะว่าผมเองเป็นคนลงข้อมูลจะเห็นข้อมูลพระเดชพระคุณทุกรูปเลยหากมีข้อมูลพระเดชพระคุณรูปไหนที่ผมสงสัยหรือไม่ถูกต้องก็ผมก็จะประสานไปทางเจ้าคณะ พระอาจารย์เลขาเพื่อที่จะประสานไปยังข้อมูลของเจ้าพนักสังฆาธิการรูปนั้นๆนะครับพระเดชพระคุณครับข้อมูลนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับถือว่าเป็นประโยชน์ของพระเดชพระคุณท่านนะครับผมส่วนที่2มีหน้าที่ติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามนโยบายและแผนงานโครงการของ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับส่วนที่3ส่งเสริมดูแลรักษาและทำนุบำรุงศาสนา ศาสนสถานและศาสนวัตถุตัวนี้ก็คือ เข้าไปทำอะไร เข้าไปสนองงานพระเดชพระคุณในกรณีหนึ่งการขอสร้างขอตั้ง การขอพระราชทานวิสุงคามให้พระเดชพระคุณนะครับการขอออกโฉนดที่ดิน การ ดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารสิทธิ์การ ทำดำเนินการเกี่ยวกับด้านวัตถุในวัดทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือที่เราสนองงานพระเดชพระคุณซึ่งพระเดชพระคุณก็ได้ประสานมาที่สำนักงานพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับส่วนที่4ก็คือส่งเสริมสนับสนุนให้วัดเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้นะครับส่วนนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาเองก็จะสนองงานพระเดชพระคุณในเรื่องการจัดสรรงบประมาณต่างๆนะครับซึ่งได้รับงบประมาณมาจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็จะจัดสรรให้พระเดชพระคุณอย่างเช่นหนึ่งอบต.นะครับผม เป็นต้นนะครับพระเดชพระคุณครับ ส่วนที่5นะครับก็มีหน้าที่ในการประสานงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมในการขับเคลื่อนด้านนี้อยู่แล้วนะครับส่วนที่6รับสนองงานประสานงานและสนับสนุนกิจการการบริหารการปกครองคณะสงฆ์นะครับซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาก็มีหน้าที่เป็นเลขานุการในการดำเนินงานนะครับส่วนที่7ส่งเสริมและประสานการดำเนินในการปฏิบัติงานศาสนพิธีและงานวันสำคัญต่างๆของพระเดชพระคุณซึ่งก็จะเห็นได้ปัจจุบันพระเดชพระคุณก็จะขอความอนุเคราะห์สำนักงานพระพุทธศาสนาช่วยดำเนินการพิธีต่างๆหน่อยในงานฉลอง สมณศักดิ์งานสมโภชงานต่างๆที่พระเดชพระคุณได้ขอมาส่วนนี้สำนักพุทธก็สามารถเข้าไปสนองงานพระเดชพระคุณได้นะครับส่วนที่7ปฏิบัติหน้าที่ส่วนที่8นะครับปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายและส่วนที่9ปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆก็คือภาคีเครือข่ายอื่นๆอย่างเช่นณปัจจุบันนะครับก็เป็นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ได้ประสานงานข้อมูลในการดำเนินงานเช่นหนึ่งพระคีลานุปถากก็ได้มีการประสานงานกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอยู่เป็นประจำนะครับผม ทีนี้ ผมมีเรื่องประเด็นหนึ่งที่สืบเนื่องมาจากพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณเมื่อเช้าที่มีคำถามจากเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่เข้าร่วมนะครับเรื่องการขอรับงบประมาณสนับสนุน การ ขอรับงบประมาณสนับสนุนการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดทั่วไปนะครับขอนำเรียนกับเรียนพระเดชพระคุณอย่างนี้ครับ วัดสามารถของบประมาณสนับสนุนไปได้ นะครับซึ่งปีหนึ่งสมมุติว่าพระเดชพระคุณขอมาปีงบประมาณ65แต่พระเดชพระคุณจะไม่ได้ปีงบประมาณ66นะครับ65ต้องได้ไปรับที่ปี67เพื่อเราจะทำเสนอแผนเข้าไปที่สำนักงบประมาณก่อน ทีนี้พระเดชพระคุณก็จะสงสัยว่าเอ๊ะ เราจะดำเนินการอย่างไรก่อนในช่วงที่เราของบประมาณ ถ้าสมมุติพระเดชพระคุณยังมีงบประมาณอยู่ก็สามารถดำเนินการไปเรื่อยๆได้ แต่ที่สำคัญต้องเก็บเอกสารการจ่ายเงิน ทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับการใช้จ่ายในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหารวิหารก็ดีอุโบสถก็ดีกุฏิก็ดีนะครับตัวนี้นะครับก็จะกราบเรียนให้พระเดชพระคุณได้ทราบเบื้องต้น ประมาณนี้นะครับผมที่งานอันนี้ที่ผมมาก็คือพูดในฐานะภาพรวมในส่วนที่พระเดชพระคุณอยากทราบรายละเอียด เบื้องต้นหรืออยากทราบรายละเอียดในประเด็นใดขอให้พระเดชพระคุณได้ถามได้เลยนะครับส่วนไหนที่ผมสามารถตอบได้ก็จะตอบพระเดชพระคุณได้เลยแต่ถ้าส่วนไหนที่ยังมีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือที่ไม่สามารถตอบได้ก็จะขออนุญาตทิ้งเบอร์ไว้ให้พระเดชพระคุณได้สามารถโทรประสานไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดได้เลยครับ ขอกราบนิมนต์ครับ
เจริญพร โยมพอดี พระอาจารย์อยากทราบว่าของงบประมาณปี 256 จะได้งบประมาณปีไหนครับ
ขออะไรครับผม
ของงบประมาณเนี่ยปีนี้จะได้เงินมาปีไหน
ท่านของงบประมาณส่วนไหนครับ
ส่วน บูรณะ
บูรณปฏิสังขรณ์
ประตูโขง
ประตูโขงผม
ขอไปปีนี้
ถ้าตามแนวทางปฏิบัตินะครับการของงบท่านขอปีงบ66ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ตามแนวทางปฏิบัติท่านขอปีงบ66สำนักงานก็พิจารณาก่อนเบื้องต้นแล้วส่งรายชื่อไปที่ส่วนกลางเพื่อส่งไปที่งบประมาณสำนักงบประมาณก็จะได้ประมาณปีงบประมาณ 2568 ครับผม
68นะ
มีท่านไหนอีกไหมครับที่จะถามคำถามครับนิมนต์ครับครับนิมนต์นะครับท่านไหนมีคำถามยกมือขึ้นนะครับ
พอดีมีคำถามในส่วนที่มาจากเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่เข้าร่วมประชุมนะครับท่านถามมาว่าวัดมีหน้าที่ไหมครับหรือวัดมีหน้าที่ต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างภายในวัดให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือไม่ในส่วนประเด็นนี้นะครับผมเหมือนจะมีพระเดชพระคุณโทรเข้าไปสอบถามที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับในส่วนตัวนี้ผมเองในฐานะที่ทำที่อยู่ในสำนักงานเองนะครับ ประเด็นนี้ ผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะไม่สามารถตอบประเด็นนี้ได้แบบชัดเจนผมขออนุญาตไปศึกษารายละเอียดแล้วก็ จะกราบเรียนพระเดชพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้ผมสามารถขอเบอร์ติดต่อพระเดชพระคุณได้ไหมครับ
มีประเด็นเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมครับเกี่ยวกับเรื่องวัดเรื่องการอุดหนุนเรื่องนิตยภัต หลวงพ่อสุวัสดิ์ ห้ามถามเรื่องนิตยภัตเด้อ
ครับ เพื่อนอาจารย์พระครูว่าจะถามว่าเดี๋ยวว่า ที่ถามว่า เงินงบประมาณอุดหนุน การก่อสร้าง แต่ว่าแปลสภาพจากการก่อสร้าง เป็นห้องสุขา ส่งปี 2565 งบประมาณที่ส่งไป1,200,000 บาท แต่ว่าพอท่านได้นะ
เดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวขออนุญาตช่วยสำนักพุทธแล้วกัน
ครับ
ที่ประชุมนะครับเดี๋ยวเราฟังไปด้วยนะครับว่า คำถามแต่ละคำถามนี้เป็นองค์ความรู้สำหรับการนำกลับไปบริหารนะครับหลวงพ่อ พระครูท่านถามว่า ขอเงินอุดหนุนไปสร้างห้องน้ำ ขอไป200,000 1,200,000 ห้องน้ำฝังเพชรปุต 1,200,000 บาท
คือ
ขอไปตั้งแต่ปีงบประมาณ65ถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับเลย
65ทีนี้ต้องกลับไปมองว่า พระเดชพระคุณขอสมทบหรือขอบูรณะครับผม สมทบสร้างก็คือเหมือน สร้างใหม่เลย ตอนที่ท่านขอไปท่านขอวัตถุประสงค์เพื่อสร้างอะไรครับ อ๋อ <laughs> แสดงว่าท่านขอคนละวัตถุประสงค์ตัว ใช่ไหมครับ
ขอคนละวัตถุประสงค์
ขอคนละวัตถุประสงค์กรณีนี้ ผมขออนุญาตอธิบาย2กรณีนะครับกรณีที่1สมมุติว่าพระเดชพระคุณปัจจุบันขอไปแล้วก็คือขอสมทบสร้าง ศาลาการประเรียน แต่อยู่ๆพระเดชพระคุณเปลี่ยนวัตถุประสงค์เป็นการขอ สร้างสุขาใช่ไหมครับอันนี้ผมเข้าใจถูกต้องนะครับ กรณีนี้ถ้าสมมุติว่าได้รับงบประมาณ จะค่อนข้างจะ เปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์ยากนะครับเพราะว่าเราขอไปแล้วท่านขออะไรท่านต้องทำตามสิ่งนั้น อันนี้นะครับคือยึดหลักแบบนี้เลยนะครับทำอะไรขออะไรยึดแล้วก็ทำตามสิ่งนั้นครับผม พอไปถึงนั้นท่านอาจจะโดนตัดงบประมาณก็ได้ อันนี้ขออนุญาตกลับเรียนให้ ทราบเบื้องต้นครับผม
ครับนิมนต์ครับนิมนต์ยืนเลยครับ
ฮัลโหล ก็ขอเรียนถามอย่างนี้โยม คือวัดเป็นวัดถูกต้องแล้ว แต่ว่าโฉนดมีหลายใบ แต่ก็เคยไปที่กรมที่ดินแล้วไปกรมที่ดินไป กับกรรมการวัดกับผู้ใหญ่บ้าน ทางกรมที่ดินเขาขอมาทุกอย่าง สำหรับ ชื่อหรือว่าสิ่งที่เป็นหนังสือเกี่ยวกับ โยมที่เขาถวายที่ดินให้ ทุกอย่างเราให้ไปหมดแล้ว แต่ก็เงียบไปเลยเป็นปีแล้วเราจะทำอย่างไร เราอยากจะให้มันเป็น โฉนดใบเดียวเนาะ มันมีประมาณ 7-8 ใบ แต่ก็ดำเนินเรื่องไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
อ๋อ ท่านจะรวมโฉนดใช่ไหมครับ
แม่นใช่แล้ว
ทีนี้ท่านประสานงานกับสำนักพุทธหรือว่าสำนักงานที่ดินครับ
กรมที่ดินโยม
กรมที่ดินหมายถึงว่าที่ดินอำเภอหรือว่าที่ดินจังหวัด
อำเภ
อำเภอ
อมัญจาคีรี
ท่านประสานงานล่าสุดวันที่เท่าไหร่ครับ
ปีที่แล้วโยม แต่ก็เงียบไปเลย
ผมขอรายชื่อวัดได้ไหมครับ
ได้ วัดเทพนิมิตร ตำบลสวนหม่อน
ขออนุญาตเบอร์ติดต่อท่านได้ไหมครับ เดี๋ยวค่อยเขียนให้ผมก็ได้ครับ
ครับขออนุญาตที่ประชุมนะครับ การประชุมยังไม่เลิกนะครับท่านที่ไปแล้วกลับเข้ามาด้วยนะมองไปเนี่ยตอนนี้รู้สึกหลงเหลงมาก <laughs> นะครับ ครับอีกหนึ่งคำถามนะครับ
อีกหนึ่งคำถามนะครับ ท่านถามว่าของบประมาณ 2-3 ล้านได้ไหมสร้างศาลาและเอกสารอยู่ที่ไหนและส่งที่ไหนใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับ ทีนี้การของบประมาณท่านสามารถขอได้เลยไม่ว่าจะกี่ล้านท่านก็ขอได้เพียงแต่ว่าท่านต้องจัดทำปร.4 ปร.5 โดย วิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญและให้การรับรอง ท่านจะขอมากี่บาทก็ได้ครับแต่ขอให้เป็นปร.4 ปร.5 โดยวิศวะ เขาจะรับรองอย่างถ้าเป็นอบต.ก็ขอความอนุเคราะห์ให้อบต.ท่านเขียนปร.4 ปร.5 ได้ แล้ว เอกสารอยู่ที่ไหนท่านสามารถขอได้ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นและก็ส่งที่ 1 การส่งสามารถส่งได้ที่ 1 เลขาอำเภอโดยผ่านเจ้าคณะอำเภอ 2 เมื่อท่านดำเนินการเสร็จแล้วส่งได้ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น ซึ่งจังหวัด สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นตั้งอยู่ ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นหลังใหม่ครับผม
ขอโอกาสนะครับ ทั้งท่านผู้บรรยายและ หลวงปู่ ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกพระองค์ เนื่องด้วยผมเป็นคนเสนอไปเรื่องเกี่ยวกับสร้างศาลาการประเรียนเมื่อเช้า พอดีผมเห็นว่า มันสมควรแก่เวลาแล้วเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าฝน ผมขอเบอร์โทรท่านเป็นการส่วนตัวครับผม แล้วผมจะปรึกษาไปครับผม
ได้ครับผม ขออนุญาตให้เบอร์โทรประสานเลยนะครับมีอยู่2เบอร์นะครับเป็นเบอร์มือถือส่วนตัวเลยนะครับ 080 750 4269 ชื่อโยมป๋องนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็เบอร์สำนักงาน 043 238 357-8 ครับ
ครับนิมนต์ครับ
เบอร์มือถือส่วนตัวนะครับ
นิมนต์
080 750 4269 โยมป๋องครับ
อ๋อ
เบอร์สำนักงานครับ 043 238 357-8 ครับ เอาใหม่เหรอครับพระเดชพระคุณ <laughs> เบอร์มือถืออีกครั้งนะครับ 080 750 4269 โยมป๋องครับ เบอร์สำนักงาน 043 238 357 ถึง 8 ซึ่งท่านสามารถโทรสอบถามรายละเอียด งานที่เกี่ยวกับพระเดชพระคุณได้ทุกเรื่องนะครับ ได้ทุกเรื่อง ครับ น่าจะหมดคำถามนะครับแต่หากพระเดชพระคุณรูปใดนะครับที่มีประเด็นข้อหารือหรืออยากจะปรึกษา ก็สามารถประสานงานไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นได้นะครับก็เบอร์โทรที่ให้ไปเบื้องต้นแล้วนะครับหรืออาจจะส่งข้อความไปทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook สำนักงานชื่อสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นนะครับหรือเข้าไปติดต่อได้ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นชั้น 3 นะครับหากมีข้อปรึกษาหารือก็ กลับนิมนต์เลยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมในฐานะ ผู้ปฏิบัติงาน ผู้ปฏิบัติหน้าที่สนองงานพระเดชพระคุณนะครับแล้วก็หน่วยงานภาครัฐนะครับก็พร้อมที่จะปฏิบัติงาน และสนองงานพระเดชพระคุณทุกรูปนะครับ และขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครับกราบนมัสการครับ